สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาในส่วนของตัว part ที่สองนะฮะ จากที่เราคุยกันหน่อยว่า วันนี้จะมีหัวข้อก็คือการเซตเฟืองนะครับ แล้วก็ ผมจะเสริม นิดนึงตรงตัวดามท้ายนะฮะ เพราะว่า Super Two ไม่มีรูข้างหลังไว้ใส่กันชนนะฮะ อันนี้ผมเสริมนิดนึงว่าอ่ามันเป็นอย่างนี้นะ พอดีว่าผมไปได้เทคนิคมา แต่ว่าพอดีคลิปตัดไปแล้วก็เลย มาในผู้ของตอนที่สองนะฮะ วิธีดามด้านหน้าให้มันแข็งนะฮะ ก็ คือการเอาเศษกันชนนะฮะ ความยาวก็ประมาณพอดีกับตัว ร่องที่ยึด ตัวโครงนะครับ กั้นกลางระหว่างตัวกันชนกับโครงนะฮะ แล้ว ทำยังไงไม่ให้หลุดติดกาวครับติดกาวอันนี้ผมติดกาวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระหว่างตัวโครงกับตัวนี้นะฮะ แต่ว่าในส่วนของตัวน็อตนั้นก็ยังถอดหมุนเข้าหมุนออกได้อยู่นะฮะ เพื่อจะได้สับเปลี่ยน อันนี้ก็คือด้านตอนนี้คอจะแข็งขึ้นมากเลยนะฮะ ไม่งอนะฮะ บิดยังไงก็ไม่งอนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมนะฮะ ลูกปืนล้อนะครับ สี่ตัว อันนี้หลุดง่ายเดี๋ยวค่อยมาใส่ล้อทีหลังนะฮะ แล้วก็ ตัวเฟืองผมใช้คาร์บอนเนาะ ใครมีสีชมพูก็ใช้สีชมพูได้ ขับเพลา แล้วก็ สะพานไฟ อันนี้ผมขอใช้สะพานไฟทองแดงทั่วไม้ที่มากับรถนะ เพราะว่า สะพานไฟทองซุปเปอร์วันผมไม่มีนะฮะ ก็ต้องเอาตัวนี้ไป นะครับ แล้วก็สวิตช์นะฮะ สวิตช์ แล้วก็ครอบ ล็อกไว้เลย ไม่รู้เลยอะลูกปืนหลุดง่ายเนาะ อ่า ใส่ เฟือง อันนี้เดี๋ยวเราจะมา เอาลูกปืนล้อออกก่อนดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังได้มันหลุดง่ายไปนะฮะ เขย่าเขย่าก็หลุดนะฮะ พูดถึงเฟืองก็ใครเคยผ่านการดูคลิปของทำรถ Super Two Standard หรือ Super X ก็จะมีการ ที่ Super X ผมยันเฟืองประวัติจำไม่ได้ โอเค ช่างมัน Super Two ผมมีผมมียันเฟืองแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรา จะมาทำการยันเฟืองกัน ก่อนทำการยันเฟืองนะครับ ก็คือวันนี้เราจะใช้ก้ามปูนะฮะ พอดีว่าผมมีสีแดงก็จะใช้สีแดงแทนนะฮะ ช่วงนี้จะประหยัดงบนิดนึงนะฮะ มีอะไรก็ใช้ใช้ไปนะฮะ นี่เราใส่ก้ามปูไปละ เดี๋ยวเราจะทำการตัดส่วนตรงนี้ออก จะเหลือแค่ส่วนที่ใช้แค่ตรงนี้พอ เพราะว่าที่เหลือเราจะยึดกับตัวกันชนนะครับ ก็ทีนี้พอใส่นี้เสร็จมันก็จะมีรูละ รูสำหรับยึดตัวกันชนด้านหลังนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการตัดออกก่อนนะครับ เอาละครับผม ก็ตัดเรียบร้อยก้ามปูนะฮะ พร้อมเจาะรู รวมถึงเจาะรูที่โครงด้วยนะครับ อ่า รูนี้เป็นรูเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปด มิลนะฮะ ก็คือรูสว่านที่เจาะล้อ ทำไมต้องเป็น หนึ่งจุดแปด เพราะว่าถ้า หนึ่งจุดแปด เนี่ย มันจะขันหัวน็อตแล้วไม่หลวมนะฮะ ขันหัวน็อตแล้วไม่หลวมนะฮะ พอดีเป๊ะนะครับ แต่ถ้าเป็นรูที่สองมิลนะ ก็คือมันจะเหมือนพวกรูกันชนนะฮะ ก็คือใส่ ใส่ขันน็อตไปแล้วทะลุเลยนะครับ จะไม่มีการรัดตึงแน่นนะฮะ อันนี้กดไม่ได้นะฮะ ต้องขัน ถ้าใครเคยดูคลิปเมื่อก่อนที่ผมทำก็จะเป็นซูเปอร์ เอฟ เอ็ม มั้งที่ทำรูเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่ามีโครงอะไรบ้างที่ทำนะฮะ โอเค ทะลุเรียบร้อยนะครับ ขันน็อตเข้ารูแน่นหนาเลยทีเดียว ทีนี้ก็ขยับไม่ได้แล้วนะฮะถามว่าตรงนี้จะโดนแกนล้อไหม ไม่โดนนะครับ จะเฉียดฉิวนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็ใส่ไปนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่ง เราจะทำตัวตั้งแกนล้อนะฮะ ทำอย่างไรก็ไม่ยาก ใช้ตัวน็อตนะครับ กับตัวแหวนรองนะฮะ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ ในตัวตั้งแล้ว แล้วจากนั้นเราก็ทำการใส่ เฟือง ทรงจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบทำที่ค้ำเฟืองกันนะครับ เริ่มยังไงก่อนนะฮะ ก็เริ่มจากการ ใส่ล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อเจาะทะลุอย่างซุปเปอร์ฮาร์ดนะฮะ ก็ เหมือนเดิม ใส่ที่รองโล ลูกปืน ใส่โลกับเฟืองเข้าด้วยกัน แกนที่ใช้เป็นแกน เจ็ดสิบสอง มิล อันดับแรก ใส่บูทรองโล เฮ้ย บูท อ่า บูทของตัว โลนะฮะ โลพลาสติก อันดับที่สอง ใส่ตัวที่บูทรองโลอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันดับที่สามใส่อะไร ใส่ลูกปืนล้อนะครับ หรือว่าใครมีลูกปืนของ ตัวไอ้นี่ก็ได้นะฮะ ใครมีลูกปืนของตัวอะไรนะ ลูกปืนโลก็ได้นะฮะ ใส่ได้อยู่ ตรงนี้จะค้ำกันไม่ดึงกันเยอะนะ พอดีเลยนะฮะ มีหมุนนิดหน่อยนะ ขยับได้นิดหน่อย โอเค แล้วก็ใส่ตัว ลูกปืนโล เอ้ย ลูกปืนล้อ แล้วก็ตามด้วยตัว แหวนรองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสำหรับ การ set up ตัวล้อตัวเฟืองแล้วก็ใส่ก้ามปูนะครับ ต่อไปอันนี้สุดท้ายท้ายสุดก็ เหมือนเดิม เอ โอ หกสองศูนย์ ใส่เฟือง แต่ว่าไม่ต้องใส่ แหวนรองโลนะครับ เพราะว่าตัวฝากับตัวประกบตรงนี้มันแน่นพอดีเลยนะฮะ ถ้าใส่มันก็คือล้นนะฮะ เราก็ใส่ปกติเลยนะฮะ จากนั้นเราก็ใส่ กับตัวรถ ติดอะไรเอ่ย โอเค ได้ละ เมื่อกี้น่าจะใส่ไม่ลงล็อกนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ part ที่สามไม่มีอะไร เดี๋ยวมาทำด้านหลังกันต่อ part สี่ก็น่าจะตัวตบ แบ่งเป็นย่อยๆ ไม่ยาวไปจะได้ไม่เบื่อ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ พยายามอัปเดตทุกวันนะฮะ เท่าที่เป็นไปได้นะฮะ แล้วก็สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาก่อนเริ่มคลิปกับถ่ายคลิป หรือสมัครเป็นสมาชิกถาวรก็ได้นะครับ สนับสนุนค่าไหลให้มีคลิปได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะ หรือไม่ก็ อ่า ค่าน้ำค่าไฟ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ